สวัสดีค่ะ มาพบกับการนำเสนอนวัตกรรม หนึ่ง เดือน หนึ่ง นวัตกรรมของโรงเรียน Word Search วัตถุประสงค์ของการใช้สื่อ หนึ่ง นักเรียนจะจดจำคำศัพท์ได้รวดเร็ว แม่นยำ เพิ่มมากขึ้น สอง นักเรียนสามารถพูดออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างชัดเจน ถูกต้อง สาม นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดแบบขั้นตอนในการสะกดคำศัพท์ สี่ นักเรียนมีความสุขและสนุกกับกิจกรรมที่ได้ลงมือทำ วิธีการใช้สื่อนวัตกรรม ให้นักเรียนนำโค้ดคำสั่ง วางที่ด้านบนกรอบสีขาว และวิเคราะห์โค้ดคำสั่งจากทิศทางและสีต่างๆ โดยตัวอักษรแต่ละตัวจะต้องมีสีตรงตามโค้ดคำสั่งด้านบน ค้นหาตัวอักษรต่างๆจากโค้ดคำสั่ง จากนั้นวงกลมรอบคำศัพท์คำนั้น หรือขีดเส้นทับก็ได้ด้วยปากกาสีเมจิก และบันทึกตัวอักษรที่ได้ลงในช่องว่างสีขาวด้านล่าง มาดูกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนกันเลย
ดีอ่ะปุ๊บปุ๊บไฟปุ๊บไฟปุ๊บไฟขาหน่อยขาหน่อย เอามามาที่ลูกหนึ่งสองสาม อืมอ่าโอเคตั้งไปด้วยไหนคะคำว่า I ไหนคะ อ่าโอเค ปุ๊บเลยนะปุ๊บ ต่อไป group one and group two
กิจกรรมนี้สามารถทำเป็นกิจกรรม กลุ่มกิจกรรมเดี่ยวก็ได้ สามารถให้นักเรียนทำการแข่งขันได้ด้วยเช่นกันค่ะ กิจกรรมนี้ฝึกทั้งไหวพริบ ฝึกทั้งความเร็ว และรู้จักการแก้ปัญหา นักเรียนก็จะได้ลองผิดลองถูก และเกิดความสุข สนุกสนานด้วยกันในห้องเรียนทั้งหมด ผลลัพธ์ของการใช้สื่อการสอน Word Search นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ นักเรียนได้รู้จักการแก้ปัญหาและการลองผิดลองถูก เกิดทักษะการจดจำคำศัพท์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ อีกทั้งยังก่อให้เกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษอีกด้วย และการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ หากนำกระบวนการ Unplug Coding มาเป็นส่วนหนึ่งในการสอนอ่านสะกดคำ น่าจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่เร็วขึ้น เข้าใจในระบบและขั้นตอนการจดจำคำศัพท์ได้มากขึ้น สามารถหาวิธีที่หลากหลาย บูรณาการกับวิธีการสอน เพื่อนำมาใช้ในการสอนการจดจำคำศัพท์ได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับชมและรับฟังสื่อการสอน Word Search ลองนำไปประยุกต์ใช้กับรายวิชาอื่นๆดูได้เลยนะคะ และอย่าลืมนำ coding เข้ามาใช้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน และสำหรับเด็กๆ Welcome back to school นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย